อันดับโลกตบสาวไทยเกาหลีใต้ก่อนแข่งหลังแข่ง VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามบราซิล คะแนนอันดับโลกของตบสาวไทยก่อนแข่งกับเกาหลีใต้ คะแนนอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสองแปด คะแนน อันดับ สิบสาม ของโลก ส่วนตบสาวเกาหลีใต้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด อันดับที่ สี่สิบสอง ของโลก เมื่อโคจรมาพบกันที่สนามบราซิล ผลปรากฏว่าไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งต่อสาม เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบหก ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ได้มา หนึ่ง เซตชนิดหืดขึ้นคอเกือบจะแพ้ด้วยซ้ำ จากการพ่ายแพ้ สี่ แมตช์รวด แพ้สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย แคนาดา เกาหลีใต้ ทำให้เสียคะแนน สิบสามจุดหกเก้า คะแนน เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คะแนน หล่นจากอันดับ สิบสาม มาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ตบสาวเกาหลีใต้ได้คะแนน หนึ่งร้อยสี่จุดห้าเก้า คะแนน เลื่อนจากอันดับที่ สี่สิบสอง มาเป็นอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของโลก สลังเฮโย เทกุก